ปุ๋ยเกล็ดใส่นาข้าวนะครับ ลูกค้านะ แบบครบๆเลยนะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับนะ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ลูกค้าช่วงแตกกอนะครับนะ ใช้สูตรนี้ได้เลย 32-16 นะครับ ลูกค้านะ กระตุ้นการแตกราก แตกกอ แตกใบนะครับ ลูกค้าโตไวใบเขียวนะครับนะ ใช้ได้เลยนะครับ 1 ถุงเนี่ยใช้ได้ประมาณ 15 ไร่นะครับนะ ตัวต่อไปนะครับ ลูกค้าช่วงข้าวเริ่มตั้งท้องนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ สูตรนี้คือสูตร 20 เสมอนะครับนะ ให้พืชเนี่ยสดชื่น แข็งแรงสมบูรณ์ เขียวงามดีนะครับ ลูกค้าจัดตัวนี้ได้เลยนะ 1 ถุงเนี่ยใช้ได้ประมาณ 10 ไร่นะครับ ลูกค้า ช่วงสุดท้ายนะครับ ลูกค้านะ ช่วงรับรวงของเรานั่นเองนะครับนะ ตัวนี้ก็คือสูตร 15-5-3-2 นะครับ ลูกค้าตัวหน้าสูงท้ายสูงนะครับ ลูกค้าตัวหน้าเนี่ยคือบำรุงต้นนะครับ ตัวท้ายเนี่ยคือบำรุงในเรื่องของผลผลิตนะครับ ลูกค้าข้าวเม็ดเต่งเม็ดเต็มนะครับ ลูกค้านะ ถุงนี้เนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้ประมาณ 10 ไร่นะครับ ลูกค้านะ ทุกตัวนะครับ ลูกค้าใช้ฉีดพ่นก็ได้นะครับ ลูกค้านะ หรือว่าจะใช้โดรนก็ได้เช่นกันนะครับ ลูกค้ายังไงเดี๋ยวฝากตะกร้าไว้ให้นะครับ กดมาได้เลยครับ